รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับบอมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆ และที่พักสบายๆ ให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเราอยู่ที่พัทยา มีหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ที่พักบางประเภทนะครับ บอกเลยวันนี้เจ๋งมากๆเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วนะครับว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อม ๆ กันได้เลยครับ ช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับมาคาเฟ่กันนะครับคาเฟ่ที่นี่บอกเลยว่าน่ารักมากๆผมอยู่ที่ Unnie Pattaya นะครับผมอยู่กับน้องมาร์คนะครับสวัสดีครับน้องมาร์ค
นี่ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าจริงๆที่นี่เนี่ยคาเฟ่เนี่ยชื่อว่า Unnie
ใช่ครับ
Unnie แปลว่าอะไรครับมาร์ค
อันนี้แปลว่าพี่สาวครับ
พี่สาวนะครับพูดถึง
ใช่
Unnie Pattaya หน่อยดีกว่า
อ่า
คอนเซปต์ของร้านคือยังไงครับ
คอนเซ็ปต์ของร้านก็คือแบบจัดแต่งร้านให้แบบสไตล์มินิมอลอะครับเหมือนแบบสำหรับเหมาะกับการพักผ่อนมานั่งอ่านหนังสือชิลๆได้สบายๆแบบทิก็จะได้มาผ่อนคลายนั่ง
อืม อืม
จิบกาแฟเบาๆฟังเพลงคลอๆไปอะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้น้องมาร์คแนะนำเมนูหน่อยละกันวันนี้มีอะไรมาโชว์พี่บ้างครับ
วันนี้จะมี signature ของร้านเลยก็คือ Honey Signature ครับมันจะเป็นชาพีชกลิ่นกุหลาบครับแล้วก็ sparkling lemon ข้างบนครับ
ครับ อืม อ่า
ใช่แล้วก็ตัวที่สองจะชื่อว่ายูนาบีนะครับ
ครับ
ข้างล่างจะเป็นอ่าลิ้นจี่ลิ้นจี่โซดานะครับข้างบนจะโรยด้วยบลูบลูโซดาก็ sparkling เหมือนกัน
ครับ อ่าฮะ อ่าอุ๊ยนี่หน้าร้อนพอดีเลย
ครับ ใช่ครับ
เหมาะมากดื่มเครื่องดื่มเย็นๆเปรี้ยวๆแบบนี้
เช่นตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่ดื่มกาแฟนะครับจะเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้นะครับ
นี่คาราเมล
สำหรับคนที่ชอบดื่มนมกับกาแฟที่ผสมรวมกัน
ครับ
คาปูครับคาปูร้อน จะเป็น กาแฟครับเข้มข้นเลยแล้วก็ราดด้วยฟองนมนะครับแล้วก็ใส่
ครับ
ผงโกโก้นิดนึงแล้วก็มีชื่อร้านด้วยครับตรงนี้
คราวนี้มาอีกหนึ่งเมนูของเครื่องดื่มอันสุดท้าย
อันนี้สำคัญเลยครับ So Sweet ครับเป็นนมสตรอเบอรี่ครับแล้วก็ราดด้วยวิปปิ้งครีมข้างบนครับแล้วก็มีท็อปปิ้งเยอะเลยครับ
อืม ครับผม
เอาไว้ทานเล่น
ซึ่งที่นี่นะครับนอกจากเครื่องดื่มกาแฟของเขาแล้วเนี่ยมีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ขนมก็น่ารับประทานไม่แพ้กันเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะให้มาร์คแนะนำแล้วกันครับ
อันนี้จะเป็นแพนเค้กครับเป็นแพนเค้กแล้วก็มีเป็นอันนี้เป็น signature ของร้านก็คือเป็นชีสเค้ก Honey ครับ
อืม
ของร้านเลย
ชีสเค้ก Unnie นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกับคาเฟ่ Unnie นะครับอ่ะให้น้องมาร์คฝากร้านหน่อยแล้วกันครับ วิธีการเดินทาง Facebook มีทางไหนบ้างครับ
สวัสดีครับ อ่าร้านนะครับจะอัปเดตบ่อยๆอยู่นะครับใน Facebook Instagram แล้วก็ใน TikTok ครับก็จะมีช่องทางติดต่ออยู่นะครับแล้วก็จะลงอัปเดตประจำเลยครับแล้วก็ช่วงเทศกาลนะครับจะจัดธีมไม่เหมือนกันจะมีตลอดแหละครับเดี๋ยวลองรอติดตามดูนะครับแล้วก็ร้านจะอยู่ตรงพญาใต้นะครับถ้ามาทางเทพประสิทธิ์ก็จะเข้าเทพประสิทธิ์ซอยหกขับเข้ามาครับก็เจอเลยครับร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับร้านตัดผมนะครับที่อยู่ตรงข้าม
อืม ครับผม
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องมาร์คมากๆที่เสียสละเวลานะครับมาให้สัมภาษณ์รายการของเรานะครับขอบคุณมากครับมาร์ค
ครับ
ยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวถ่ายรูปลง IG แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมนะครับไปดูร้านอาหารกันครับ
เตรียมเนรมิตความยิ่งใหญ่ฉลอง สิบ ปี กับงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทย ที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรม กองทัพเรือ กรุงเทพมหานคร พันธมิตรท่าน้ำ ชุมชนในพื้นที่การจัดงานทุกภูมิภาค และเครือข่ายทุกภาคส่วน จัดขึ้นเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไทย ที่ได้รับการยกย่องในระดับโลก บนพื้นที่ หก จังหวัด สี่ ภาคทั่วไทย ภายใต้แนวคิด มหาสงกรานต์ มหาสนุกค่ะ
งานในวันนี้ก็ครบรอบปีที่ สิบ นะครับ เราสะท้อนให้เห็นหลาย ๆ อย่างครับ ความเข้มแข็งของชุมชน รายได้ของการจ้างงานนะครับ รายได้ต่อหัวต่อครัวเรือนนะครับ ภาพประทับใจของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา สิ่งนี้ประเมินค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นภาพใหญ่ครับในสิ่งที่ สิบ ปี นี่เป็นตัวอย่างดี ๆ อีกอันหนึ่งครับที่แสดงให้เราเห็นถึงความเข้มแข็งของทุกภาคส่วนครับ
ครับในไฮไลท์สำคัญของเราก็จะมีหลายส่วนนะครับ ในส่วนของเรื่องของการที่จะไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมสงกรานต์ในพื้นที่ท่าน้ำในกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเราเพิ่มพื้นที่เป็น สิบสอง แห่ง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราทำทั้ง สี่ ภาคนะครับ มีทั้งเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ที่อุดรขอนแก่น แล้วก็มีที่ภูเก็ตด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในสิ่งที่เราไม่ทิ้งก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยวที่เข้าไปสัมผัสแล้วก็รับรู้เกี่ยวกับวิถีของชุมชนนะครับ มีเรื่องของการเก็บกลับรีไซเคิลนะครับ มีเรื่องของการพัฒนาเยาวชนเจ้าบ้านสืบสานวัฒนธรรม ซึ่งตอนนี้เรามีเยาวชนเนี่ยจาก ห้าสิบ กว่าคนตอนนี้ก็เป็นร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญต่อไปในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมในพื้นที่นะครับ
ประกอบธุรกิจไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้ ถ้าหากว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับการตอบแทนสังคมนะครับเราจึงถือว่าเป็นพันธกิจที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง วัตถุประสงค์หลักตั้งแต่เริ่มจัดมาเนี่ยมีความดีงามอย่างไร เราก็พยายามสืบสืบทอดไปอย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็ตั้งปณิธานว่าเราจะพยายามสนับสนุนงาน River Festival ต่อไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ติดตามรายละเอียดกิจกรรมและพื้นที่จัดงาน Water Festival สองพันยี่สิบห้า ที่ Facebook Page Water Festival Thailand ค่ะ
ทานขนมนะครับและเครื่องดื่มอร่อยๆไปแล้วนะครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปร้านอาหารกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านประเภทอะไรนะครับติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับช่วงนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่ร้านอาหารนะครับสุดหาดจอมเทียนเลยบอกเลยว่าเปิดมาห้าสิบกว่าปีซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทายาทรุ่นที่สามของที่นี่กันนะครับผมเราอยู่ที่ร้านลุงไสวนะครับผมอยู่กับคุณบอลนะครับสวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพูดถูกใช่ไหมร้านลุงไสวเปิดมาห้าสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
เมนูที่วางอยู่ตรงนี้แน่นอนเป็นเมนูขึ้นชื่อเมนู recommend อยู่แล้วเมนูไหนที่โต๊ะเนี้ยยังไงก็ต้องสั่งแน่นอนครับคุณบอล
ตอนนี้ก็จะมีกระพงทอดน้ำปลานะครับ น้ำยำครบรสครับสามรส
อืม
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรสเลยครับ มันเป็นน้ำยำมะม่วงที่เสิร์ฟคู่กับอ่าปลากระพงทอดน้ำปลาครับผม
ครับผมขึ้นชื่อแน่นอนห้าสิบปี
ตัวนี้ก็จะเป็นแกงคั่วปูทะเลนะครับ ปูทะเลก็จะมีเป็นปูไข่กับปูเนื้อ
อืม ครับ อืม
แต่ที่เรามาทำเป็นแกงคั่วเนี้ยคือปูไข่
ครับ
ก็จะเป็นเน้นไข่เลยออกมันๆ อันนี้เป็นเมนูที่จัดจ้านเลยครับ
ครับ
คือแกงคั่วสูตรของร้านเราโดยเฉพาะอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ไปอันนี้คือ กุ้งเผาราดซอสมะขามนะครับ
อืม
ตัวซอสมะขามของเราก็ทำเองครับเป็นสูตรของที่ร้านเองเคี่ยวเองเป็นสูตรของที่ร้านราดมากับกุ้งเผาหัวฉ่ำๆอย่างนี้
ครับ แปลว่าข้างในเนี่ยมีมันอยู่
เปรี้ยวหวานอร่อยใช่ครับ
อ่าข้างหน้าต่อนี้
ส่วนอันนี้เป็นหมึกผัดน้ำดำนะครับ
ครับ
เป็นซอสที่ ปรุงน้ำดำของเราเองใช่ครับ
อืม
ก็จะผัดมาเป็นแห้งๆ
ครับ
ใช่เคลือบตัวน้ำดำก็จะเคลือบตัวหมึกมาครับ
อืม
ใช่ครับ
จริงครับผมนี่เอาจริงคุณผู้ชมผมอยากให้ดูคืออย่างอะถ้าเราพูดกันนะครับ หมึกอันนี้ผัดไข่เค็ม
ผัดไข่เค็มใช่
หมึกผัดไข่เค็มกับหมึกผัดน้ำดำเนี่ยถ้าสมมติเราจะดูถึงความชุ่มฉ่ำของมันเนี่ยคือให้ดูถึงน้ำซอส
ใช่ครับ
อย่างปกติเนี่ยผมเคยเจอเหมือนแบบเอาแค่ซอสแล้วไปราดนี่จะแปลกๆอะสมมติว่าอย่างคนที่ชอบชื่นชอบอาหารทะเลแต่ถ้าสมมุติว่าผัดซอสแล้วมันเคลือบเข้าไปกับตัวหมึกเลยเนี่ยอันนี้คือแปลว่าแบบ เวลาคุณกัดเข้าไปแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะได้ความฉ่ำ แบบทั้งคำเลยซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
เนาะคุณบอลเนาะอันนี้บ้างดีกว่าครับ
ตัวกันเชียงปู
อืม
ตัวนี้แหละที่เราเอา วัตถุดิบของท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับเราก็จะ
อ่า นะครับผมอ่ะคราวนี้มาที่เมนูเพื่อสุขภาพกันบ้างดีกว่าน้ำพริก
น้ำพริกไข่ปูครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นไข่ปูฉ่ำๆเลยครับอยู่ด้านในตัวน้ำพริก
อืม ครับผมน้ำพริกไข่ปูทานคู่กับผักสดแบบนี้เนาะ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำพริกเยอะๆแบบนี้กินคู่ผักสด
เผ็ด
ได้ความมันๆของไข่ปูนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ความกลิ่นเผ็ดขึ้นมาตามมาทีหลัง
กุ้งอันนี้คือกุ้งผัดพริกเกลือครับ
ครับ
ใช่ก็จะมี เป็นเมนูจัดจ้านของทางร้านเหมือนกันครับ
เมนูสุดท้ายที่คุณบอลอยากจะแนะนำวันนี้อยู่ข้างหน้าของเราแล้วครับ
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
อืม
ใช่ครับเราเอามะพร้าวทั้งลูกครับผม
ครับ
มาทำเป็นห่อหมก
ครับ
ทะเล แล้วก็นึ่งจนฟูออกมาแบบนี้เลยครับ
ข้างในมีอะไรบ้างคุณบอล
มีกุ้ง
กุ้ง
หมึก
หมึก
ปลา
ปลา
ใช่
สามอย่างนะครับคุณผู้ชมครับท้ายที่สุดนี้ผมอยากจะให้คุณบอลเนี่ยฝากร้านหน่อย กับผู้ชมรายการของเรานะครับว่าวิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับ
ได้ครับ ก็ ฝากร้านด้วยนะครับร้านอาหารลุงไสวนะครับสุดหาดจอมเทียนก็คือตรงเลียบหาดจอมเทียนมาเลยครับสุดทางก็จะเป็นร้านอาหารลุงไสวเลย
ครับผมยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณบอลมากๆที่เปิดร้านนะครับแล้วก็ต้อนรับเราด้วยอาหารน่ารับประทานขนาดนี้ขอบคุณมากเลยนะคร
ครับ ครัับขอบคุณครับ
บ ยังไงตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามีที่พักรอคุณผู้ชมอยู่ครับ อร่อยไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่มีโอกาสนะครับแนะนำเลยว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองไปทานกันแล้วช่วงหน้านะครับผมพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักกันบ้างจะเป็นที่ไหนนะครับติดตามได้ช่วงหน้าเลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไรอะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือกตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่โรงแรมนะครับใจกลางเมืองพัทยาเลยและต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เหมาะมากสำหรับสายครอบครัวนะครับเราอยู่ที่ Somerset Pattaya นะครับและแขกรับเชิญของเรานะครับคุณแพรวครับสวัสดีครับคุณแพรว
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมพูดถูกใช่ไหมคุณแพรว
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของ Somerset คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ของเราเนี่ย Somerset คือเป็นแบรนด์แรกของในเครือ Ascott ที่มาเปิดที่พัทยาค่ะ
อืม
ก็คือเน้นเป็นตัวเอ่อ sustainability แล้วก็เอ่อ family friendly ด้วย
ครับ
ค่ะ ก็คือตอบโจทย์ทั้งครอบครัวไหนที่มีลูกๆ มีเด็กๆ มีทั้ง pet friendly ด้วย แล้วก็ family friendly ด้วยค่ะ
ครับผมครับ
เราก็ยังมีบ่อปลา ก็ยังเป็น pet friendly อยู่ เพราะว่าเออน้องปลาเราก็มีกิจกรรมให้อาหารปลา
อ่า
เด็กๆก็ชอบมาให้อาหารน้องปลาด้วย
ครับผมอ่ะ
ค่ะ อืม
เห็นว่าที่นี่มียิมและมีคลาสด้วย
ถูกต้องค่ะ
เยอะขนาดไหนคุณแพรว
ค่ะ สายออกกำลังกายเนี่ยก็ตอบโจทย์อีกเหมือนกันค่ะ นอกจากพวกเครื่องออกกำลังกายในในห้องออกกำลังกายของเราแล้วเนี่ย เรายังมีคลาสที่เออมีเทรนเนอร์เนี่ยเข้ามาสอน แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกวัน
ก่อนอื่นวันนี้จะพาเราไปดูกี่ห้องครับคุณแพรว
วันนี้เราดูทั้งหมดสี่ห้องค่ะสี่ประเภท
อือหือ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
ให้คุณแพรวพาไปเลยครับ ห้องแรกนะครับที่คุณแพรวพาเรามานะครับผมชื่อ type ว่าอะไรครับ
Standard Room ค่ะค่ะห้อง Standard Room ก็เป็นห้องประเภทเริ่มต้นของโรงแรมนะคะก็ความโดดเด่นก็คือเป็นห้องขนาดกระทัดรัดค่ะสำหรับสองท่านแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็ครบครันค่ะ
เตียงใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
King size แบบนี้มีโซฟานะครับผมและที่สำคัญคือห้องน้ำอะกว้างขวางมากเลยนะคุณแพรว
ใช่ค่ะ ห้องน้ำเราเป็น Double Sink ค่ะก็คือมีกระจกสองอันแล้วก็มีอ่างสองอันจะได้ไม่ต้องแย่งกันใช้
อา ครับผมซึ่งห้อง Standard นี่เรามีประมาณกี่ห้องครับคุณแพรว
เรามีทุกชั้นเลยแล้วก็ตั้งแต่ชั้นเอ่อเป็น low floor เนาะแล้วก็จนถึง high floor ที่แบบว่าเห็นวิวค่อนข้างสวยเลยค่ะเห็นเป็นวิวทะเลใช่ค่ะ
ครับ อา ครับผมเดี๋ยวให้คุณแพรวเนี่ยพาเราไปดูห้องถัดไปเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปครับห้องที่สองที่คุณแพรวพาเราขึ้นมาดูนะครับคุณผู้ชมครับห้องนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เป็นห้องประเภทสตูดิโอค่ะความความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีตัว
อา
bathtub หรือว่าอ่างอาบน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาจากห้องที่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของโซนครัวโซนครัวนอกจากครัวแล้วยังมีเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่มีตู้เย็นขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็อุปกรณ์ครัวเราอะค่อนข้างครบเลยค่ะไมโครเวฟหรือว่าหม้อไหอะไรเงี้ยเรามีหมดเลย
เออ ครับ เอออยากรู้เลยครับว่าขั้นต่อๆไปเนี่ยจะขนาดไหน
เดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
ได้ครับคุณแพรวครับไปให้คุณแพรวนำไปเลยดีกว่าครับมาครับ
อืม ได้ค่ะ
เข้ามาต่อแล้วครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือ
เชิญเลยค่ะ อันนี้คือห้องประเภท one bedroom ค่ะหรือว่าเป็นประเภทหนึ่งห้องนอนของเราค่ะ
ครับชื่อ type ว่า one one bedroom เลย
ถูกต้องค่ะ
มีทั้งโซนทำอาหารที่ใหญ่กว่าห้องเมื่อสักครู่นี้เครื่องซักผ้า
ใช่ค่ะ เครื่องซักผ้าค่ะกาน้ำร้อนเครื่องปิ้งขนมปังตู้เย็นค่ะ
อืม ครับอันนี้ก็จะเป็นโซน
โต๊ะทานข้าวค่ะ
โต๊ะทานข้าว
ใช่ค่ะ
ทานอาหารนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าของเราตรงนั้นนะครับก็จะเป็นโซน living room
ใช่ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีทีวีให้
ใช่เป็นโซนนั่งเล่นเนาะพักผ่อน
อ๋อนี่เป็นห้องมุมหัวมุมเลยเนาะคุณแพรวเนาะ
ถูกต้องค่ะ
วิวของคุณเนี่ยก็จะได้เป็นวิวตรงเมืองเนาะคุณแพรวเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ห้องแบบนี้คือมีทุกชั้นเลยไหมครับคุณแพรว
มีทุกชั้นเลยค่ะใช่ค่ะจนถึงชั้นยี่สิบสองเลยที่เป็นชั้นสูงสุดของเรา
อา ครับผมส่วนข้างๆของเรานะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นห้องน้ำนะครับซึ่งเอ่อมีอ่างอาบน้ำให้
อาบน้ำค่ะ
แบ่งแยกไปเลยนะครับโซนเปียกโซน toilet นะครับผม
ต้องค่ะ
ซิงก์ของที่นี่เป็นลวดลายตกแต่งที่ไม่เหมือนกันของแต่ละห้องเลยนะคุณแพรว
ค่ะตัวเอ่อการตกแต่งที่มาจากการเพ้นมือค่ะของของแบบเป็นวัฒนธรรมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับผม
ใช่
เหลืออีกหนึ่งห้องที่เรียกว่าเป็นห้อง top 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 สุดเลยไหมเป็นไฮไลต์เป็นไฮไลต์ของ
ค่ะเป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ <chuckles> ใช่ค่ะ
Somerset Pattaya เลยนะครับผมชื่อห้องว่า
เป็น two bedroom ค่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะเหมาะกับสาย Family ด้วยค่ะ
ไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่าครับตามมาครับ นี่โอ้ยน่ารักมากคุณผู้ชมอ่ะห้องนี้คือห้อง two bedroom ใช่ไหมครับคุณแพรว
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามีการตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมเอาใจเด็กๆค่ะก็คือเป็น
ครับ อ่า
Ocean Theme ค่ะเน้นการตกแต่งเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลเออทำห้องนี้ขึ้นมาตัว setup นี้เพื่อแบบว่าเสริมความแบบว่าความสุขความเพลิดเพลินรอยยิ้มให้น้องๆเพิ่มเติมไปอีก
เอ่อส่วนของพวกนี้จะเป็น add on เข้ามา
Add on ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถดูรายละเอียดได้ก็จะอัปเดตตามแฟนเพจพวกนี้เลยเนาะแพรวเนาะมาดูนี้น่ารักจริงๆอ่ะคุณแพรวครับอธิบายความเจ๋งของห้องนี้หน่อยครับ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะก็ห้องนี้ก็ตกแต่งเป็นธีมของ Ocean ค่ะก็น้องๆก็จะได้หลับไปพร้อมๆกับตัวตุ๊กตาโลมาจะได้มีมีตัวโลมาเป็นเพื่อน
อืม ครับผม อือฮึๆ
<laughs> ค่ะ
โอ้โฮ
พร้อมกับมองวิวทะเลไปด้วย
เนาะอะอันนี้ก็เป็นห้องของเด็กแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูห้องของ Master Bedroom กันของคุณพ่อคุณแม่นะครับตามมาเลยครับและนี่คือห้อง
ค่ะ
Master Bedroom นะครับของห้อง Type ทู Bedroom
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ก็มีการตกแต่งเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณลูกเนี่ยจะได้ความเหมือนแบบอยู่ใต้ทะเล in the ocean อยู่ฝ่ายเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนได้อยู่ในทะเลด้วย
ใช่ค่ะก็คือการตกแต่งก็จะล้อกันไปทั้งห้องเลยค่ะ
เนาะคุณแพรวเนาะ ครับผมห้องน้ำก็จะใหญ่กว่าห้องปกติด้วย
ใช่ค่ะห้องน้ำมีอ่างแล้วก็
อา ครับ
Double Sink แล้วก็ห้องโซนเปียกโซนแห้งก็ยังแยกกันอยู่ค่ะ
อาแต่ต้องบอกว่า attraction จริงๆที่เรียกว่าอลังการมากๆของ Somerset
ใช่ค่ะถือว่าเป็นไฮไลท์ของโรงแรมเลย
คือ
ด้านบนค่ะก็คือสวนน้ำเราเป็นที่แรกที่มีสวนน้ำบนดาดฟ้าในพัทยา
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ได้เลย ค่ะ
ตามมาเลยครับและตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็อยู่บนชั้นด่านฟ้าของ Somerset Pattaya
ใช่ค่ะอยู่บน
ข้างหลังของเรานะครับที่คุณแพรวได้บอกไป
ค่ะ
นี่คือเรือ
เรือค่ะ <laughs> เรือโจรสลัด
ที่อยู่ เรือโจรสลัดนะครับให้น้องๆหนูๆเนี่ยได้มาเล่นกันแต่ว่าผู้ใหญ่ก็เล่นได
ใช่ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ค่ะ
้ นะครับผมนี่ยกทั้งเรือเนี่ยขึ้นมาอยู่บนด่านฟ้าเลย
ใช่ค่ะมีทั้งแบบว่าสไลเดอร์มีทั้งตัว bucket น้ำแล้วก็มีปืนใหญ่ที่อยู่ข้างในเรือให้ยิงกันด้วยค่ะ
ปืนใหญ่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะอยู่ด้านข้าง
ข้างล่างตรงนี้นะครับก็เป็นสระว่ายน้ำเหมือนกันเนาะสมมุติสำหรับใครที่อยากจะมาว่ายน้ำเพื่อออกกำลังกายเนี่ยตรงนี้ก็เหมาะเหมาะมากเลยเนาะคุณแพรวเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูวิวสวยๆของเมืองพัทยาแล้วก็เห็นไปถึงวิวของทะเลพัทยาด้วยค่ะ
ครับผมคุณแพรวถ้าสมมุติว่าผู้ชมดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
อยากจะจองห้องพักกับทาง Somerset Pattaya
ค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะก็สามารถ follow ตัวโซเชียลมีเดียของเราได้เลยมีทั้งเอ่อ Instagram Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะก็เราอัปเดตโปรโมชั่นได้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็มี ไลน์ แอดค่ะ at Somerset Pattaya ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็เว็บไซต์ของโรงแรมก็คือจะเป็น discover asr dot com ค่ะ
ยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้ อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมปังอบกรอบตราโฮมมี่นะครับและแน่นอนนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแพรมากๆที่
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
พาเราเดินเที่ยวโรงแรมนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในตอนนี้นะครับผมหมดเวลาของเราแล้วนะครับสัปดาห์หน้ายังมีอะไรดีๆให้ติดตามกันแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย คิวคอน ส่งต่อความเป็นไปได้เพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน สนับสนุนโดย คอตโต้